วันนี้กวางก็มีผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าสาวๆ
พลาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับเครื่องสำอางนั่นเองนี่เชื่อว่าสาวๆนะคะพลาดเรื่องเครื่องสำอางได้เลยค่ะซึ่งแบรนด์ที่เราใช้ประจำแล้วเลยอยากจะมาแนะนำค่ะนี่เลยนี่
นะคะกับแบรนด์ Rose Skin Thailand แบรนด์นี้เขาบอกว่าดังจริงสาวๆหลายๆคนก็บอกว่ามีทั้งเน็ตไอดอลทั้งดาราใช้เยอะมากๆวันนี้ก็เลยจะมาเป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะที่จะบอกว่าเขาใช้ดีจริงๆที่กวางใช้นะคะและอยากจะมาแนะนำวันนี้มี2ตัวด้วยกันตัวแรก
เป็นแป้งฝุ่นนี่ค่ะ แป้งฝุ่นของเขาต้องบอกว่าเนื้อเบาบางมากที่สำคัญควบคุมความมันระหว่างวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้ามันหรือว่าผิวหมองคล้ำเนี่ยไม่มี drop แน่นอน ใครที่ใช้แป้งฝุ่นอยู่แล้วก็รู้ว่าหมองระหว่างวันเนี่ยแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่านะคะ
สีที่กวางใช้ก็จะเป็นสีเนื้อนี่เบอร์นี้เลยนะคะเบอร์ 23 ใช้ง่าย
นี่สาวนะคะหน้าก็สว่างขึ้นนะคะควบคุมความมันระหว่างวันใช่ไหมนี่ก็คือคอนซีลเลอร์ตัวแรกที่กวางใช้
นะคะสำหรับแป้งใช้เป็นประจำและตัวที่2จะบอกว่าเลิศมากเพิ่งผ่านสงกรานต์มานี่เลยค่ะ มัสคาร่านี่หลายๆคนบอกว่าใช้มัสคาร่าอยู่เยิ้มบ้างลงน้ำแล้วแบบว่าเหนอะหนะหรือว่าแบบเป็นหมีแพนด้าตัวนี้ค่ะจะบอกว่าไม่เป็นแล้วก็ที่สำคัญต่อขนตายาวมาก
แล้วก็ยังมี volume ด้วย ใช้ง่าย ไม่เยิ้มไม่เป็นคราบระหว่างวันปัดกันง่ายๆเลย นี่เห็นไหมปัดปุ๊บ
นี่นะคะตัวนี้ก็ที่ผ่านมาก็บอกว่าไม่เล็บเป็นนะคะสกินแคร์ก็อยากจะได้
ของเขาหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีเป็นทางเว็บไซต์อยู่ ดูกันได้เอาเป็นว่าติดตามกันได้แล้วกันนะคะ บาย